วันนี้เราไม่ค่อยขอหัวใจนะคะ
เบ่งทำไมนะจะเบ่งทำไมให้มันใหญ่ขึ้นนะ
อ่า
ได้แค่ไหนแค่นั้นครับวันนี้
อยู่ที่ประมาณอันนี้อยู่ที่เรียกอะไรวะ
อันนี้คือ
สิบเอ็ดอ่ะสิบเอ็ดครึ่ง
ช่วงแขนปะ
สิบเอ็ดครึ่ง
ประมาณสิบเอ็ดครึ่งนะฮะหน้าแขน
เซนหรือเปล่า
อันนี้อันนี้อันนี้วัดรอบหัวไหล่
นิ้ว
ช่วงแขนพี่วอนเท่าไหร่นะ
สิบเอ็ดครึ่งครับ
ทำไมของหญิงยี่สิบสองวะมันมันใช่เปล่าวะ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ไม่อันนั้นมันแขน
ทั้งแขนกับอันเนี้ยความความใหญ่ของความหนาของแขน
อันเนี้ยคือ ความแบบ
รอบต้นแขนเหรอ
แขนแขนยี่สิบสองอันนี้ก็
เมื่อใครอะเดอะฮักเดอะฮักหรือเปล่า
เดี๋ยว
เดือหักก่อน
ช่วงแขนของหญิงนี่คืออะไรวะยี่สิบสองอะ
เธอน่ะจดมั่ว
ช่วงแขนน่ะคือนี้
แต่ที่วัดเมื่อกี้ก็ได้ยี่สิบสองไง
ก็ก็เลยวัดเผื่อเป็นยี่สิบสามไง
อ๋อโอเค
อ่าแล้วอันนี้คือยังไง
อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่าช่วง
อันนี้รอบไหล่
รอบไหล่
รอบไหล่
น่าจะประมาณสิบสี่ครึ่งอะไรอีกอะยาวแขนเหรอ
ความยาวแขน
กูอยากเห็นสุดนั้น
เออตัดมาให้จริงๆเลยนะต้องแบบ
อันนี้คืออะไรนะ อันนี้คือความยาวของแขนปะ
มันต้องตรงนี้ปะ
ใช่อันนี้จะเป็นความยาว
ความยาวแขนเนาะ
พอๆกันเลยนะเนี่ยพี่วออยู่ที่ประมาณให้เผื่อหน่อยยี่สิบเอ็ดครึ่งแล้วกัน
โอเค
ยี่สิบเอ็ดครึ่งหลังนะอันนี้แผ่นหลังช่างกว้างอันนี้ต้องวัดประมาณตรงนี้ไหม
ถึงตรงนี้ปะไม่ใช่วัดทั้งแขน
ตรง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 เนี้ยช่วงช่วงเนี้ย
เอารูปมาดูหน่อย
อันเนี้ยอันเนี้ยต้องรอบปะ
ไม่จะวัดหลังก่อนเลยให้วัดอก
วัดอกก่อนดีกว่า
อ่ายังไงมันแต่จริงมันก็น่าจะใช้ผิดมาตั้งแต่ต้นแล้วรอบอกเหรอเผื่อสักนิดนึงสามห้าจุดห้าแล้วกัน
อุ้ย
โอเคเกิน
เธอใหญ่กว่าเธอสามเจ็ด
เอาตรงไหน
ต่อไปเป็นบ่าหลัง
บ่า
มันจะอยู่ใต้เราใต้เราหลักแหลกอีกนิดนึงนะ
จริง
จะประมาณเนี้ยน้องยิน
อืมพี่วอสิบหกเยอะไปอ่ะ
อาจอาจจะสิบหกแหละ
ทำหน้าเวอร์ทำไมก็น่าจะพอดี
ของเธอมันสิบห้าทั้งที่เธอตัวใหญ่กว่า
แต่ว่าข้างหลังพี่วอใหญ่กว่าไง
อ๋อสิบหกเนาะ
ใช่
อาบาหน้า
บ่าหน้าคือตรงไหนตรงนี้
บาลู
ขอบคุณนะ
อะไร
อะไรคือบาหน้าวะ
บาร่าคือช่วงนี้ช่วงเนี้ย เออ
อะไรเนี่ย
ใช่